กรรมและผลของการกระทำ สิ่งที่ควรรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกรรม ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ภิกขุทั้งหลายนิทานะสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายนิทานะสัมภวะคือเหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสสะ ภิกขุทั้งหลายเวมัตตาแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าเวมัตตาคือความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายวิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่างคือ วิบากในทิฏฐธรรม คือปัจจุบัน หรือว่าวิบากในอุปปัชชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่าวิบากในอัปปรปริยายะคือในเวลาต่อมาอีก ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายกรรมนิโรธเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองเป็นกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ